จริงๆในครั้งพุทธกาลนะวัดบ้านนะยังไม่มี มีแต่วัดป่าพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เสด็จออกจากเมืองไปสู่ป่า ไปบวช นะด้วยพระองค์เองใช่ไหม นะไปสู่แม่น้ำเนรัญชรา นะเอา กระพะแสงนะก็คือดาบ ตัดเมาลีตัดผมนะบวช นะแล้วก็ ส่งคืนพระแสง แล้วก็เครื่องประดับตกแต่งให้นายชนะกับม้ากันตกะขับควบกลับบ้าน ก็จะขออยู่ผู้เดียวนะเพื่อบำเพ็ญ นะบอกว่ามรดกทรัพย์สมบัติที่ยื่นให้นี่ มอบเป็นกรรมสิทธิ์ของนายชนะนายชนะเอาไปใช้เลยเลย นะเพชรแหวนต่างๆนะท่านเองก็บวชอยู่ในป่าบำเพ็ญอยู่ในป่า นะตอนที่บำเพ็ญอยู่นี่ นะก็ไม่มีใครสร้างกุฏิให้ ท่านก็อยู่ในป่านั่นแหละ ใช่ไหม มันยังไม่มีวัดท่านก็ยังไม่ตรัสรู้ยังไม่เกิดศาสนาพุทธศาสนาพุทธก็เมื่อท่านตรัสรู้ท่านก็ไปเผยแผ่ศาสนาพุทธศาสนาพุทธก็เลยเริ่มเกิดเมื่อก่อนไม่มีศาสนาพุทธ ตัวท่านยังไม่ตรัสรู้ก็ยังไม่เผยแผ่ศาสนา ใช่ไหมล่ะไม่ใช่ศาสนาพุทธมีอยู่แล้วไม่ใช่ พระองค์เองแหละเป็นศาสดาของศาสนาพุทธตอนท่านออกแสวงหาบวชก็แล้วท่านอยู่ป่า เนี่ยวันที่ตรัสรู้ท่านก็อยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ใช่ไหม อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ในวันที่พระองค์เพิ่น นะรับข้าวมาทุปายาตกับนางสุชาดา นางสุชาดานี่เป็นลูกมหาเศรษฐี เป็นเมียของมหาเศรษฐี นะแต่งงานไปนานแล้วก็ไม่ได้ลูกสักทีนะ ก็เลยไปขอ กับเทวดาที่ต้นไทร ไปบวงสรวงตามภาษาเรานะเรียกบวงสรวง ไปบวงสรวงที่ต้นไทรต้นหนึ่งต้นไทรใหญ่อยู่ในป่า อืม ก็เลยว่าถ้าลูกได้บุตร แต่ว่าชาวอินเดียต้องการลูกชายมากที่สุดแล้วได้ลูกชายขึ้นมาแล้วก็ จะมาตอบแทนนะ แก่เทวดานะ นะจะให้ข้าวมัทุปยาต นะน้ำน้อยนะเยอะเข้มข้นรสชาติดีนะรสชาติเลิศนะเมื่อก่อนมาข้าวมัทุปยาตถือว่าเป็นข้าวที่รสชาติเลิศนะ นะ มาให้พร้อมกับถวายทั้งถาดทองคำด้วยข้าวมัทุปยาตก็ใส่ในถาดนั่นแหละใช่ไหมมาถวาย ก็ดำเนินชีวิตอยู่แล้วไปอยู่ไปอยู่มาก็ มันเกิดตั้งท้อง เมื่อก่อนไม่มีอัลตราซาวน์เนาะ จนคลอดนู่นแหละจึงจะรู้ว่าเป็นชายหรือเป็นหญิงนะ พอคลอดลูกออกมาก็โอ้ดีใจเทวดามอบลูกชายให้จริงๆ ก็เลยจัดการมัทุข้าวมัทุปายาตวันนั้นพระพุทธเจ้าก็ ออกไปบวชได้หกปีแล้วบำเพ็ญหนทางเพื่อ ตามหนทางลัทธิศาสนาอื่นทั้งอดข้าวทั้งอดน้ำทั้งบำเพ็ญอด เนี่ยพระเจ้าจึง ทรมานตนหลายอย่างหลายวิธีใช่ไหม นะเรียกว่าบำเพ็ญทุกขกิริยา นะแล้วก็ไปศึกษาธรรมะ ทางสมาธิกับอาลาลดาบทก็คือฤาษีที่มีสมาธิแก่กล้า ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมนะไม่สามารถบรรลุธรรม แล้วก็ไปหาอุดกะดาบทก็ไม่สามารถบรรลุธรรมนะ ก็เลยต้องเอามาค้นคว้าเองนะค้นคว้าหาวิธีทางด้วยตนเองนะ ศาสนาอื่นก็ไปไปพบหมดเพราะเขาศึกษาแบบไหนเขาประพฤติแบบไหนก็ประพฤติให้ยิ่งกว่าเขา นะทุกศาสนาในการนั้นเนี่ยมันมีศาสนาใหญ่ๆอยู่หกศาสนานะ ก็ไปศึกษาหมดทุกวิชาทุกแขนงแต่ไม่สามารถบรรลุได้ไม่สามารถรู้ได้ ทีนี้ก็เลยมาต้องมาศึกษาเอง จากนั้นมาก็เลยอธิษฐานว่า เรานี่จะบรรลุธรรมได้จริงหรือเปล่าเนาะ ก็เลยไปนั่งอยู่ ใต้ต้นไทรต้นไทรที่นางสุชาดามาบนบานนั่นแหละ นั่งนะนั่งคิด เราก็อดข้าวอดน้ำมานานบัดนี้เราไปบิณฑบาตมากินแล้วนะร่างกายก็พออยู่ได้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เคยอุปถากเห็นว่าเราเลิกอดอาหารเขาก็ไม่อุปถากแล้วเขาเชื่อว่าการอดอาหารจะทำให้บรรลุธรรมใช่ไหม เขาก็เลยหนีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหนีไปอยู่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี จากนั้นก็ ท่านก็เลยนั่งอยู่ใต้ต้นไทรที่นางสุชาดามาบนบานนั่นแหละ พอนั่งอยู่แล้วก็นั่งสมาธิคิดค้นขาหาวิถีทางว่า เอ๊ะมันจะหาหนทางเราจะมีโอกาสบรรลุธรรมได้หรือเปล่า นะรู้ว่าการทำให้ตัวเองสิ้นจากความแก่เจ็บตายจะทำยังไง เพราะในศาสนานี้ เพิ่นจะออกไปค้นคว้าหาหนทางที่จะหลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายเพราะทุกคนมันต้องแก่เจ็บตาย
ครับ
ทำไงจึงจะพ้นได้ใช่ไหมท่านมาค้นคว้าหาตัวนี้ แม้แต่ได้สมาธิฌานชั้นสูงท่านก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจะพ้นจากแก่เจ็บตายได้อย่างไร นางสุชาดาก็เลยเอาข้าวมธุปายาสเลยให้คนใช้มาทำความสะอาดเพื่อจะได้ทำหิ้งทำอะไรเพื่อถวายพอมาเห็นพระพุทธเจ้า เพิ่นก็นั่งอยู่ยังไม่เป็นพระเจ้านะ
ครับครับ
อ่าก็มานั่งคิดอยู่ว่าจะค้นคว้าหาวิธีไหน ผิวพรรณก็ท่านเปล่งปลั่งแล้วเพราะท่านเลิกอดข้าวแล้ว ท่านก็เลยอยู่ผู้เดียวไม่มีผู้ประถาก ผิวพรรณเปล่งปลั่งหน้าตาดีขึ้นสดใสขึ้นก็นั่งสมาธิ นั่งหลับตาย คนใช้มาเห็นอ้าว เทวดานั่งรอไว้ <laughs> เทวดานั่งรอ เห็นว่าผิวพรรณท่านดีใช่ไหมก็วิ่งเตลิดเปิดเปิงกลับไปเพราะคุณนายหญิงมา เทวดานั่งรอพอดีเลยว่า <laughs> ก็เลยบอกว่าดีแล้วอาหารเสร็จพอดีก็เลย เอาอาหารมา ข้าพเจ้าญาติก็เลยว่า ท่านเทวดาเลยว่ามากราบแล้วก็ท่านเทวดา ข้าพเจ้ามาขอพรกับเทวดาได้สำเร็จดังประสงค์แล้ว ได้บุตรดังประสงค์แล้ว คราวนี้จะขอให้ท่านเทวดาจงสำเร็จดังประสงค์เหมือนกันนะขอพรให้เทวดาจงสำเร็จดังประสงค์เหมือนกัน นะขอถวายข้าวมธุปายาสน้ำน้อยนี้กับพร้อมกับถาดทองคำให้แก่ท่าน ท่านจงรับไว้เถิดเพื่อเป็นการตอบแทนที่ให้ลูก กับข้าพเจ้า ท่านก็เลยรับเนาะ รับมาแล้วก็แบ่งข้าวมธุปายาสเป็นสี่สิบเก้าคำท่านก็ฉันจนหมดอิ่มพอดี นางสุชาดาเมื่อให้แล้วเพิ่นก็ไป ท่านก็เลยถืออธิษฐานว่า ถ้าหากเราเราจะบรรลุ ตรัสรู้ธรรม ในการบัดนี้นี่ ขอให้เกิดความอัศจรรย์เกิดขึ้น ถ้าสามารถจะทำให้เราในตรัสรู้ได้ขอน้ำขอถาดทองคำนี้อย่าลอยตามน้ำขอให้จง ลอยทวนน้ำท่านก็ควักลงไปก็ทอ วิทน้ำใส่มันก็ไปเกือบจะกึ่งกลางมันก็หมุนเคว้ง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 เหมือนทำท่าจะลงในที่สุด มันเลยสวนทวนน้ำ นะพอสวนทวนน้ำเสร็จแล้วก็ จมลงในกระแสน้ำลงไปใต้เมืองบาดาลไปสู่เมืองนาค นะ นะมีนาคนอนขดอยู่ นาคตัวใหญ่พญานาคตัวใหญ่นอนขด ถาดทองคำนั่นก็ไปซ้อนตรงกลางขดพอดี นะมันมีถาดทั้งหมดสี่ใบ ถาดใบแรกเป็นถาดทองคำของพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งชื่อว่าพระกุกุสันทะก็มาอธิษฐาน นะแบบนี้ แล้วก็จมลงไป ถาดใบที่สองซ้อนกันก็คือพระโกนาคมนะ ถาดที่สามคือพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่แล้ว ถาดที่สี่ของพระเจ้าเราซ้อนปั๊บไว้ นาคตัวนี้ก็นอนพอได้ยินเสียงจานถาดกระทบกันแกล้งสะดุ้งตื่นขึ้นมา โอ้มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วอีกองค์หนึ่ง แล้วก็เอาหัวซุกลงไปก็หลับอีก <laughs> นา นาคนี้ ท่านก็เลยมั่นใจว่าจะตรัสรู้ใช่ไหม จากนั้นมาท่านก็เดินเลาะตามริมแม่น้ำเลาะไปไปเห็นต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ ต้นใหญ่อยู่ริมแม่น้ำ ท่านก็เลยเดินเดินมอง จังหวะที่กำลังเดินมองดูดูอยู่ มีพราหมณ์คนหนึ่งก็เลยเอาหญ้าคามาให้เอาหญ้าคามาให้แปดกำแปดหอบท่านก็เลยเอาเดินดูพื้นที่จึงเห็นว่า อยู่ทิศตะวันออก เป็นพื้นที่น่าจะนั่งน่านั่งมากเพราะว่าตอนเช้าทิศตะวันออกดวงอาทิตย์ก็จะโผล่ขึ้น แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นแม่น้ำเนรัญชรา ใช่ไหมล่ะอยู่ริมแม่น้ำก็หันหน้าไปเสียแม่น้ำ ถ้าตอนเช้ามาทิศตะวันออกว่าตอนนี้มันทิศตะวันตกกำลังจะตกมันพบค่ำแล้ว ท่านก็เลยนั่งสมาธิตรงนั้น เอาหญ้าคาลงไปปูแล้วก็นั่ง เนี่ย แล้วก็จนกระทั่งค่อนคืนยันสว่างท่านก็บำเพ็ญภาวนาก็บรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้า บรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องขั้นตอนการตรัสรู้ของท่านก็ มันมีขั้นตอนยาวนะที่ผมไม่ได้เล่าให้ฟัง ท่านก็ตรัสรู้ในป่าใช่ไหม ออกบวชก็บวชกลางป่าตรัสรู้ในป่า หลังจากเมื่อตรัสรู้เสร็จแล้วท่านก็เสวยวิมุตติสุข อยู่สี่สิบเก้าวัน นะเนื่องจากบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วก็ เห็นว่าไม่อยากจะสอนใครแล้วเพราะว่ามันละเอียดมาก ธรรมะลึกซึ้งมาก คนคงไม่รู้จักง่าย เป็นการเหนื่อยเปล่าที่จะสอนคน นี้มันได้ยินถึงพระพรหมดิ อ่า พระพรหมก็เลยเห็นว่าโอ้ตายแล้วถ้าพระพุทธเจ้าไม่สอนชาวโลกเนี่ย ชาวโลกก็จะมืดบอดไม่รู้จักนรกไม่รู้จักสวรรค์ไม่รู้จักทางไปนิพพานไม่รู้จักพรหมโลกหนทางที่จะดำเนินตัวเองให้ไปสู่ทางเจริญไม่มีเพราะไม่มีผู้บอก ศาสนาอื่นเขาบอกก็ผิดบอกผิดทางไง มันไม่ถูกทาง ทุกศาสนาเลยที่สอนเนี่ยเขาชี้ทางสวรรค์ไม่ถูก นะมีแต่ศาสนาพุทธชี้ทางถูก นะก็เลยลงมาอาราธนาพระพรหมเลยลงมาอาราธนาท่าน ท่านก็เลยเล็งเห็นว่าเออควรจะไปสอน นะ ในสุดท่านก็ไปสอน ปัญจวัคคีย์ใช่ไหม ทีแรกท่านก่อนจะสอนปัญจวัคคีย์ท่านระลึกถึงว่าใครเนาะจะรับธรรมก่อน ก็เลยนึกถึงอาราลดาบทที่ท่านเคยไป ไปเรียนด้วย อาราลดาบทนี่เป็นคนมีฌาน ฌานเจ็ดนะฌานชั้นสูง ฌานฌานมันมี ฌานฌานสี่นี่เป็นใช่เป็นเป็นรูปฌาน อีกฌานห้าหกเจ็ดแปดนี่เป็นอรูปฌานมีรูปฌานสี่กับอรูปฌานสี่รวมแล้วเป็นฌานแปด แต่อาราลดาบทนี่มีฌานเจ็ด นะ อุทกาดาบทมีฌานแปดสูงกว่าสูงที่สุด ท่านเลยเห็นว่าอาราลดาบทอยู่ที่ไหนเนาะ เนี่ยตายตายเมื่อเจ็ดวันที่แล้ว ตอนนี้ไปเกิดที่พรหมโลกเกิดชั้นอรูปภพอรูปภพคือพรหมที่ไม่มีรูปร่าง ทิ้งร่างกายนี้จิตนี่เข้าไปสู่อรูปภพไม่มีรูปร่าง เมื่อไม่มีรูปร่างก็ไม่มีหูไม่มีตาไม่สามารถไม่สามารถสอนได้ เพราะไม่มีหูรับคำสอนไม่มีตาสามารถรู้ได้มันเป็นเพียงแค่จิต ใช่ไหม ก็เลยว่าโอ้ หมดหนทางที่จะบรรลุธรรมก็เลยนึกถึงอุทกาดาบทต่อ เอาอุทกาดาบทก็ตายเมื่อเช้าเนี่ย นะก็ไปเกิดอรูปภพเหมือนกันแต่สูงกว่า นะ ก็เลยเห็นว่าจะสอนใครนะนึกถึงปัญจวัคคีย์ นึกถึงปัญจวัคคีย์ พอนึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เลย ไปสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในการที่สอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็สอนอยู่ที่วัดป่าป่าอิสิปตนะมฤคทายวันใช่ไหม มันเลยไม่มียังไม่มีวัดป่าวัดบ้านนะ พรรษาแรกพระเจ้าเนี่ยสอนเนี่ยวันที่พระเจ้าแสดงธรรมจักรนะ คือวัน อาสาฬหบูชา คือก่อนจะวันเข้าพรรษาหนึ่งวัน ใช่ไหมอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระเจ้าแสดงไปแสดงธรรมจักร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าและปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบรรลุธรรมหนึ่งคน แต่มีเทวดาที่มาฟังธรรมเนี่ยบรรลุธรรมสิบแปดโกฏ
แบบ
สิบแปดโกฏ
ล้านล้านล้าน
โกฏหนึ่งสิบล้าน เทวดานั่งฟังเนี่ยเต็มเลยเนี่ยแต่มนุษย์ไม่เห็นมองไม่เห็น แต่มนุษย์บรรลุธรรมเนี่ยหนึ่งคนคือพระโกณฑัญญะ พระวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิยังไม่บรรลุ นะ พระเจ้าแสดงธรรมวันที่สองเนี่ยพระวัปปะจึงบรรลุ นะวันที่สามเนี่ย พระภัททิยะวันที่สี่พระมหานามะวันที่ห้าพระอัสสชิบรรลุบรรลุเป็นอะไรบรรลุเป็นพระโสดาบัน วันที่หกพระเจ้าแสดงอนัตตลกนสูตร ทั้งหมดบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นะในป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน พอแสดงธรรมจักรเสร็จวันถัดไปเป็นวันเข้าพรรษาพระเจ้าเลยอธิษฐานจำพรรษาอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ในพรรษานั้นภิกษุอธิษฐานเข้าพรรษาทั้งหมดทั้งพระพุทธเจ้าด้วยหกรูป ศาสนาพุทธเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะยังไม่ยังนอกข้างนอกเนี่ยยังเป็นศาสนาอื่นอยู่นะ พุทธศาสนาเพิ่งมีห้าเพิ่งมีหกกับพระพุทธเจ้า นะ ทีนี้ในพรรษานั้นในกลางพรรษานั้นก็มี มีโยมคนหนึ่งชื่อว่ายะสะยะสะกุลบุตรนะ นั่นเราเขียนยอยักษ์สอเสืออ่านว่ายะสะภาษาบาลี ถ้าเราพูดตามภาษาเราชื่อว่านายศ
ครับ
ชื่อว่ายศยอยักษ์สอเสือเนี่ย เพิ่นเป็นลูกเศรษฐีมีเมียอยู่สี่คน เศรษฐี นะ เลี้ยงภรรยาได้ก็เลยให้แต่งงานสี่คนแต่งงานพร้อมกันเลย นะ ทีนี้ ก็ดูแลภรรยาในสุด ในยุคนั้นมันไม่มีกางเกงเนาะ ภรรยานอนแล้วผ้าถุงมันหลุดลุ่ยแล้วก็มองดูน่าเกลียดนะ เพิ่นก็เลยออกจากนั่นไปโอ้ที่นี่วุ่นวายเหลือเกินวุ่นวายจริงหนอก็เลยเดินออก ออกไปเนี่ยในกลางพรรษานั้นก็ได้เทศเทศให้พระยสกุลบุตร นะที่นี่ไม่วุ่นวาย เชิญท่านทั้งหลายจงเข้ามาที่นี่ ยสกุลบุตรก็เลยเข้าไปหาพระพุทธเจ้าถอดรองเท้าไว้ข้างนอกวัด เมื่อก่อนเขาเคารพวัดเนาะก็ถอดรองเท้าไว้นอกวัดเนี่ยทุกวันนี้ใส่ นุ่งน้อยห่มน้อยเข้าวัดก็มี <laughs> เมื่อก่อนเขาเคารพมาก นะทีนี้ก็เลย นะ มาฟังธรรมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเลยแสดงธรรมให้ฟัง เลยบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน นะเป็นพระโสดาบัน พ่อแม่ก็เลยตามหายาสะโอ้ลูกชายเราไปไหนเนาะ กับภรรยา พ่อเลยตามมาหาที่ป่านี่แหละเลยเห็นรองเท้าลูกอยู่นั่นพระเจ้าก็เลยเห็นว่าจะต้องเทศโปรดลูกชายพ่อยสะกุลบุตรได้ฟังธรรมบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็เลยแสดงฤทธิ์ให้มีม่านบัง ให้พ่อกับลูกไม่เห็นกันทั้งที่มานั่งที่เดียวกันนะ บอกว่าข้าพเจ้าเห็นรองเท้าของยสะอยู่ มียสะอยู่ตรงเข้ามาตรงนี้หรือเปล่าท่านนั่งก่อน เธอจะเห็นพระยะเห็นยสะกุลบุตรอยู่ที่นี่ลูกชายของเธออยู่ที่นี่แหละ ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พระเจ้าเลยเทศให้ฟัง ยสะ ได้ฟังเทศครั้งแรกบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ฟังครั้งที่สองพระพุทธเจ้าเทศให้กับพ่อฟังและได้ฟังด้วย ใช่ไหม บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ยังไม่ได้บวชนะ
ครับ
ยังไม่ได้บวชนะเป็นโยม บรรลุธรรมอยู่ในเสื้อคฤหัสถ์เลย
เป็นพระ
ไม่ได้โกนหัวเลย ทุกวันนี้เราบวชโกนหัว <laughs> ยังสเปะสปะอยู่เลย
โสดาบัน ยังไม่ถึง <laughs> ครับยัง
ยังไม่ถึงเลยใช่ไหม
ครับ
เข้ากระแสก็ยังไม่ได้ ก็เลย เปิด ฤทธิ์จนเห็นกันอ้าวลูกอยู่ที่นี่เหรอ บอกว่าแม่ก็ตามหาเมียก็ตามหาอยู่ไปกลับบ้านเราอย่างนี้ พระเจ้าเลยบอกว่าเธอไม่ควรที่จะกลับไปเป็นคฤหัสถ์แล้วแต่เธอเป็นพระอรหันต์ พ่อผู้เป็นพระโสดาบันอนุโมทนาด้วย อนุโมทนาด้วย ในพรรษาแรกน่ะ ยสกุลบุตรก็เลยมาบวช นะบวชเป็นพระอรหันต์แล้วก็เลยมาบวช นะ ทีนี้ เพื่อนของยสกุลบุตร เป็นลูกเศรษฐีเหมือนกันหมดเลย เห็นว่าปกติยสานี่เป็นคนเก่งฉลาดมาก เรื่องธุรกิจบริษัทอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีปัญหาต้องมาปรึกษายสะ ยสะเป็นคนเก่ง ไม่มีใคร ไม่ยสะไม่เคยไปปรึกษาใครเลยนะมีแต่คนมาปรึกษายสะ แสดงว่ายสะนี้ยังไปยอมสีโลลาภกับคำสอนของสมณโคดมนี่แสดงว่าคำสอนของสมณโคดมไม่ธรรมดาพระเจ้าเราเรียกว่าสมณโคดม ปกติแล้ว ใครจะไปสอนยาสาได้ มีแต่คนไปฟังยาสาทั้งหมดเลยใช่ไหม ไปปรึกษาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แสดงว่าคำสอนไม่ธรรมดาเข้าไปศึกษาดูก่อนหน้าก็เลยเข้ามา ยาสาก็เลยพาไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเลยเทศให้ฟังบวชทั้งหมดเลย นะและบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในพรรษานั้นรวมแล้วพรรษาแรกเนี่ย มีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเป็นพระศาสดาเป็นพระอรหันต์ปัญจวัคคีย์ก็ห้า นะใช่ไหมล่ะ รวมแล้วเป็นหก กับยสกุลบุตรรวมเป็นห้าสิบห้า ในพรรษาแรกเนี่ย มีพระอรหันต์ที่เป็นพระภิกษุ เกิดขึ้นนะ หกสิบเอ็ดรูป พรรษาแรกจำพรรษาที่วัดป่า ป่าอิสิปตนมฤคทายวันยังไม่มีวัดบ้านนะ นะหลังจากออกพรรษาพระเจ้าเลยว่าพวกเธอทั้งหลายจงไปเปิดตาชาวโลกออกไปแล้วอย่าไปในทิศอย่าไปคู่กันให้ไปกระจัดกระจายไปคนที่ละคนเพื่อไปสอนชาวโลก เพื่อให้ไม่ให้ไปด้วยกัน นะเพื่อไปสั่งสอนชาวโลกเปิดตาชาวโลกซะ ทีนี้ เมื่อพระเจ้าออกไปเผยแผ่ศาสนาเมื่อศาสนาเจริญขึ้น ทีนี้มันมีภิกษุณีอยากต้องการจะบวช นะ แม่ของพระพุทธเจ้านั่นเองที่บวช แม่พระเจ้านี่ชื่อว่านาง อ่า สิริมหามายาใช่ไหม เมื่อคลอดพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะคลอดเสร็จเรียบร้อยนี่เจ็ดวันก็ตาย เพราะว่าอะไรบุคคลที่เป็นแม่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เลยจะต้องตายภายในเจ็ดวันท้องของท่านนี้จะไม่มีใครร่วมอุทธรณ์ได้ เพราะว่าเป็นผู้มีบารมีสูงนะ จะต้องอยู่ในท้องผู้เดียวเท่านั้นจะอาศัยได้ และคนนั้นต้องเป็นผู้ เป็นคนมีบุญญาธิการสูงเหมือนกันและยอมยอมยอมด้วย ยอมด้วยว่าถ้าเกิดมีปีท้องพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยจะต้องสิ้นชีวิต เพราะนั้นคนที่เลี้ยงท่านก็คือนางประชาบดีโคตมีเป็นแม่เลี้ยงนางนม ทีนี้เมื่อพระพุทธเจ้าไปเทศโปรดพระยุรญาตกับกรุงกบิลพัสในพรรษาที่ ในพรรษาที่เจ็ดนะเจ็ดพรรษา นะเพิ่นเผยแผ่ศาสนาที่อื่นจนเจริญแล้วก็ย้อนกลับนะ ก็เลยไปเทศโปรดพระยุรญาตโปรดนางยโสธราพิมพาโปรดโปรดพ่อ เมื่อฟังธรรมแล้วเนี่ยนางประชาบดีโคตมีมีความเลื่อมใสอยากบวช ก็เลยมาขอบวชพระเจ้า ในสุดก็เลยมีภิกษุณีเกิดขึ้นภิกษุณีก็เป็นห่มผ้าแบบนี้แหละ โกนหัวแบบนี้ นะไม่ใช่เป็นแม่ชีนะเป็นภิกษุณีเขาเรียกภิกษุณี นะเมื่อทำเสร็จเมื่อบวชเสร็จ คราวนั้นก็ผู้หญิงก็บวชเยอะ บวชแล้วก็ต้องอยู่ตามป่าอย่างนี้แหละ ทีนี้มันเกิดปัญหาก็คือ ผู้หญิงบางคนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เป็นอายุยังน้อยยังหนุ่มยังแน่นแต่มาบวชแล้วมันเคยมีหนุ่มคอยคอยตามจีบมีมีนางอุบลวรรณาเถรีเนี่ย นะหนุ่มตามจีบเยอะแต่ได้ฟังธรรมแล้วก็อยากจะบวช เพื่อปรารถนาจะพ้นทุกข์ พ่อก็เกลี้ยกล่อมไม่ให้บวชเพราะว่าเป็นลูกเศรษฐีเนาะ แต่ว่าอาจำเป็นต้องให้ลูกบวชถ้าบวชลูก เบื่อขึ้นมาจากศึกก็แล้วแต่ใช่ไหมนะ พอไปบวชเสร็จแล้วก็บรรลุธรรมนะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เมื่อบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็เลยย้อนกลับมาบ้านก็พักอยู่ตามป่าอย่างนี้แหละ ก็เลยมีผู้ชายที่หมายปองในครั้งก่อนได้ยินข่าว ก็เลยมาข่มขืนมาเลย นางภิกษุณีถูกข่มขืนนะเพราะว่าอยู่ในป่ามันมีปัญหาอันตราย ใช่ไหม ก็เลยเรียกพระราชาพระเจ้าเลยเรียกพระราชามา นางก็มาบอกกับ ภิกษุณีด้วยกันนะก็เลย ประกาศข่าวกันออกไป พระราชาก็เลยเรียก มหากษัตริย์ บอกว่ามหาบพิตรมันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น นะคนที่กระทำความผิดก็ถูกแผ่นดินสูบนะถูกธรณีสูบนะถูกธรณีสูบตายจมลงพื้นปฐพี แต่ว่าไม่ได้เอาเรียกมาเพื่อจะให้จับโจรหรอกเพราะโจรมันก็ผู้ร้ายเนี่ยมันก็ถูกธรณีสูบแล้วตายแล้ว แต่ว่าเพราะเห็นเหตุแห่งการอันตรายเกิดขึ้นแก่ภิกษุณี ต่อไปนี้ขอมหาบพิตรและชาวบ้านต่างๆ พึงสร้างวัดไว้สองแห่ง คือวัดในละแวกบ้านพึงมีด้วยเพื่อไว้ให้กับภิกษุณีมันเลยเกิดวัดบ้านมาเนี่ย นะวัดบ้านนี่ก็เลยมีขึ้น แต่สำหรับวัดป่าสำหรับภิกษุ วัดบ้านสำหรับภิกษุณี นี้ภิกษุณีมันหมด
ครับ
อ่า
อ่า
หมดหมดไป
ลาน
วัดมันก็ไม่มีผู้อยู่ก็เลยให้พระไปอยู่วัดวัดบ้าน เพราะว่าอยู่บ้านมันสะดวกสบายพระวัดป่าก็เลยไม่มีป่ะนี่ <laughs> วัดป่าเลยหมดไป อ่าเข้าใจบ่
ครับ
นะพอหมดไปเดี๋ยวนี้วัดป่ากำลังฟื้นขึ้นมาใหม่
ครับ
อ่าฟื้นขึ้นมาใหม่ พอฟื้นขึ้นมาแล้ว ชาวบ้านไม่เข้าใจเนี่ยคิดว่าเป็นอีกลัทธิหนึ่งไม่ใช่นะ มันเป็นของดั้งเดิม มันเป็นของดั้งเดิม มันก็ปฏิบัติตามวัดข้อวัดของนะพระพุทธเจ้านั้น คนก็เห็นเพิ่นปฏิบัติดีเขาก็ศรัทธาใช่ไหมตามนั่นแหละ อันนี้พูดพูดให้ฟังนะพูดให้ฟัง